ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลเศร้าเลโอนี่เอ็นไขว้หน้าฉีกพักหลายเดือน ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียนรายงานว่าโจวานนี่ เลโอนี่ปราการหลังดาวรุ่งลิเวอร์พูลได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดหรือ ACL และจะต้องพักรักษาตัวหลายเดือน กองหลังชาวอิตาเลียนวัย 18 ปีบาดเจ็บและโดนหามลงเปลออกจากสนามช่วงท้ายเกมคาราบาวคัพรอบ 3 ที่หงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์เฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 เมื่อวันอังคารที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา โรมาโนโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์เมื่อวันพุธที่ 24 กันยายนว่าโจวานนี่ เลโอนี่เซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดและจะต้องพักรักษาตัวหลายเดือนหลังจากเปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกคัพเมื่อคืนนี้พร้อมกับอาร์เนอร์ สล็อตที่มีความสุขมากๆตามมาด้วยการบาดเจ็บที่โชคร้ายของเลโอนี่ซึ่งจะพยายามกลับมาให้ได้ก่อนสิ้นสุดฤดูกาลโรมาโนทิ้งท้าย พอกอสจากลิเวอร์พูลเอโคเปิดเผยว่าโจวานนี่ เลโอนี่จะต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บที่เข่าอย่างรุนแรงหรือ ACL เป็นเวลาหลายเดือนจากนี้สโมสรลิเวอร์พูลไม่สามารถที่จะระบุแน่ชัดได้ว่ากองหลังชาวอิตาลีวัย 18 ปีรายนี้จะต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดนานแค่ไหนแต่ที่แน่ๆผู้เล่นต้องการเวลาในการฟื้นฟูที่ยาวนานเลยทีเดียวทางนี้อาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมลิเวอร์พูลเตรียมที่จะอัปเดตข้อมูลอย่างละเอียดในงานแถลงข่าวความพร้อมของทีมสำหรับวันศุกร์นี้อย่างไรก็ตามเป็นที่เข้าใจกันว่าเจ้าหน้าที่แพทย์ของสโมสรกำลังกังวลถึงปัญหาที่ร้ายแรงอย่างมากและการใช้เวลาในการรักษาอาจจะกินเวลาไปจนทำให้เลโอนี่ไม่สามารถกลับมาลงเล่นในฤดูกาลนี้ได้อีกต่อไปแล้ว โจวานนี่ เลโอนี่ผมอยากจะขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงที่คอยสนับสนุนผมในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้นี่ไม่ใช่การเปิดตัวครั้งแรกกับสโมสรลิเวอร์พูลที่ผมเคยใฝ่ฝันเอาไว้มาตลอดแต่ผมจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อกลับมาเล่นในสนามกีฬาอันมหัศจรรย์แห่งนี้โดยเร็วที่สุดอีกครั้งขอขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆนะครับ เฟเดริโก้ เคียซ่าเปิดเผยว่าซีซั่นนี้ตัวเขาดีขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจพร้อมสำหรับการแข่งขันแย่งตำแหน่งในลิเวอร์พูลแม้ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดเล่นแชมเปี้ยนลีกผมรู้สึกว่าร่างกายของผมดีขึ้นมากนะแล้วซีซั่นนี้ผมก็ลงสนามเยอะกว่าฤดูกาลก่อนแล้วดังนั้นผมแฮปปี้และผมต้องก้าวไปตามเส้นทางนี้ต่อไปเคียซ่ากล่าวหลังเกม เป็นเรื่องยากลำบากมากๆเลยที่ไม่ได้ลงเล่นในฤดูกาลก่อนแต่ผมไม่คิดว่าผมอยู่ในระดับที่โค้ชอยากให้ผมเป็นนะผมเข้าใจการตัดสินใจของเขาซีซั่นนี้แตกต่างออกไปผมรู้สึกว่าดีขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจโค้ชก็เห็นแบบนั้นและมอบโอกาสให้ผมมากขึ้นอาร์เนอร์ สล็อตใช้บริการเคียซ่าในฐานะตัวสำรองท้ายเกมไปแล้ว4จาก5เกมแรกในลีกแต่ก็ไม่ได้ให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมในเกมชนะเอเวอร์ตันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกเหนือจากนี้เคียซ่ายังเป็นนักเตะซีเนียร์รายเดียวที่หลุดโผจากรายชื่อชุดเล่นแชมเปี้ยนลีกหลังลิเวอร์พูลเลือกลงทะเบียนริโอ เอ็นกูโมฮาเด็กวัย 17 ปีแทน เมื่อถามว่าเขารับทราบข่าวนี้ในแบบไหนเคียซ่าตอบว่าเขาบอกสิ่งที่เขาคิดให้ผมฟังรวมถึงเหตุผลว่าทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้ ผมเสียใจแน่นอนที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดแชมเปี้ยนลีกเพราะการเล่นในรายการนี้นั้นคือความฝันของนักเตะทุกคนผมแค่บอกกับโค้ชว่าโอเคไม่มีปัญหาผมจะทุ่มเทอย่างหนักต่อไปและจะได้โอกาสในคาราบาวคัพกับพรีเมียร์ลีกผมเป็นนักเตะอาชีพผมเล่นให้ลิเวอร์พูลและได้ทำแบบนั้นคือสิ่งที่ Amazing แข้งชาวอิตาลีเผยว่าเขายังได้รับกำลังใจจากแฟนบอลบนอัฒจันทร์ที่คอยตะโกนเชียร์เขาในทุกนัดและต้องการตอบแทนกลับไปผมได้ยินเพลงเชียร์ที่แฟนบอลร้องให้ผมตั้งแต่ปีก่อนและผมก็รู้สึกดีนะผมชอบเพลงเชียร์ผมต้องมอบบางอย่างกลับไปให้พวกเขาผมดีใจที่ช่วยทีมในพรีเมียร์ลีกถ้าคุณเล่นให้กับลิเวอร์พูลคุณก็ต้องสร้างความแตกต่างแต่ผมอยากจะทำแบบนั้นต่อไป ผมเล่นให้กับสโมสรระดับท็อปอาจจะเป็น1ใน3ท็อปทีมของโลกนะนี่คือลิเวอร์พูลและการแข่งขันแย่งตำแหน่งก็สูงถ้าผมไม่อยากแข่งขันแย่งตำแหน่งผมก็คงเลือกย้ายไปทีมอื่นแต่ผมต้องการการแข่งขันผมอยากลงเล่นที่นี่และผมยังคิดว่าสุดท้ายแล้วการแข่งขันจะช่วยให้คุณกลายเป็นนักเตะที่ดีขึ้น เฟเดริโก้ เคียซ่ารอเฮลิเวอร์พูลเตรียมใส่ชื่อลุย UCL ลิเวอร์พูลเตรียมใส่เฟเดริโก้ เคียซ่าปีกดาวดังชาวอิตาเลียนเข้าไปอยู่ในลิสต์รายชื่อนักเตะของทีมชุดสู้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่โจวานนี่ เลโอนี่เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งเพื่อนร่วมทีมมีอันต้องพักแข้งยาวหลายเดือนเพราะปัญหาบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดตามรายงานจากฟาบิโซ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้เมื่อวันพุธที่ 24 กันยายนที่ผ่านมาเดิมทีเคียซ่าไม่มีชื่อเตะถ้วยแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้แต่ด้วยการที่เลโอนี่ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงจากเกมคาราบาวคัพรอบ 3 ที่หงส์แดงเปิดบ้านเชือดเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 เมื่อวันอังคารที่ 23 กันยายนทำให้อดีตสตาร์ยูเวนตุสวัย 27 ปีเตรียมถูกใส่ชื่อแทนดาวเตะรุ่นน้องชาติเดียวกัน สำหรับฤดูกาลนี้เคียซ่าทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจถึงแม้ได้รับโอกาสลงเล่นเพียงน้อยนิดโดยกดไปแล้ว1ประตูกับ2แอสซิสต์จากการลงเล่นรวมทุกรายการ5นัดซึ่งเป็นการลงตัวจริงแค่นัดเดียวเท่านั้นนั่นคือเกมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่เจ้าตัวเป็นคนผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูทั้ง2ลูก Breaking อเล็กครูกจากทอล์กสปอร์ตรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลเตรียมที่จะทำการขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางไรอันกราเฟนแบร์กแล้วในเวลานี้จากผลงานที่ยอดเยี่ยมของกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 23 ปีรายนี้ตั้งแต่ในฤดูกาลที่แล้วจนถึงตอนนี้ทำให้ทางสโมสรลิเวอร์พูลต้องการอยากที่จะตอบแทนความทุ่มเทของเขาโดยการขยายสัญญาฉบับใหม่ในระยะยาวให้แก่เขานอกจากระยะสัญญาฉบับใหม่จะเพิ่มไปแล้วเชื่อว่าค่าเหนื่อยที่จากเดิมที่กราเฟนแบร์กได้รับอยู่ที่ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั้นจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกด้วย เบนเจคอบยืนยันอีกเสียงลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะทำการจับไรอันกราเฟนแบกกองกลางตัวเก่งของพวกเขาต่อสัญญาระยะยาวออกไปตามรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลและเอเย่นของกราเฟนแบกเตรียมที่จะทำการเปิดการเจรจาในช่วงฤดูหนาวนี้กราเฟนแบกมีความสุขดีอย่างมากที่สโมสรลิเวอร์พูลเขาเน้นย้ำเรื่องนี้ไปกับทางเอเย่นส่วนตัวของเขาไปแล้วและคาดว่าการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่นี้จะราบรื่นอย่างแน่นอน ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าความคืบหน้าระหว่างการต่อสัญญาฉบับใหม่ของอิบราฮิมาโกนาเต้และลิเวอร์พูลดูเหมือนว่าทุกอย่างจะยากลำบากขึ้นแล้วจนถึงตอนนี้ณตอนนี้ยังไม่สามารถมีข้อตกลงใดๆเกิดขึ้นได้และไม่มีอะไรที่ใกล้เคียงที่จะตกลงกันได้เลยจริงๆแน่นอนว่าเรอัลมาดริดกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากพวกเขาชื่นชอบโกนาเต้เป็นอย่างมากอยู่แล้วเช่นกัน หงส์เตรียมข้อเสนอต่อสัญญาใหม่โจนส์ TBR ฟุตบอลรายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอต่อสัญญาใหม่กับเคอร์ติสโจนส์โดยคาดว่าจะได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้มิดฟิลด์วัย 24 ปีถือเป็นหนึ่งในขาประจำในทีมของอาร์เนอร์ สล็อตแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวจริงอยู่ตลอดแต่ก็มีส่วนร่วมในฐานะตัวสำรองอยู่เสมอปัจจุบันทางโจนมีสัญญากับทีมจนถึงปี 2027 แต่จากรายงานล่าสุดทางหงส์แดงเตรียมยื่นข้อเสนอสัญญาใหม่เพื่อเก็บแข้งท้องถิ่นเอาไว้กับทีมต่อไปในระยะยาวหลังจากที่ไม่สามารถโน้มน้าวให้เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนต่อสัญญาใหม่จนเสียตัวไปให้กับเรอัลมาดริดทางริชาร์ดฮิลและไมเคิลเอ็ดเวิร์ด2ผู้บริหารก็มาเน้นให้ความสำคัญกับการต่อสัญญาผู้เล่นชุดใหญ่เพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์แบบเดียวกันนี้โจนขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเต็มตัวเมื่อปี 2019 โดยลงเล่นสโมสรไปแล้ว 185 เกมทำไป 19 ประตูกับ 22 แอสซิสต์ โดมินิกคิงจาก Daily Mail Sport รายงานว่าเฟเดริโก้ เคียซ่ากับโอกาสที่มากขึ้นในการเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลและวิธีจัดการกับความรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้มีชื่อไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทีมด้วยปีที่แล้วมันยากมากสำหรับผมแต่ผมไม่คิดว่าผมอยู่ในระดับที่โค้ชต้องการให้ผมลงเล่นได้มากพอแต่ผมเข้าใจการตัดสินใจของโค้ชดีปีนี้มันแตกต่างออกไปผมรู้สึกดีขึ้นมากทั้งทางร่างกายและด้วยจิตใจโค้ชเห็นสิ่งนี้และให้โอกาสผมมากขึ้นผมดีใจจริงๆที่ได้มีส่วนร่วมกับทีมในพรีเมียร์ลีกนั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการจากผู้เล่นทุกคนที่เล่นให้กับพวกเขาเป็นสิ่งที่โค้ชต้องการและผู้เล่นคนอื่นๆก็ต้องการเช่นกันหากคุณเล่นให้กับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลคุณต้องสามารถสร้างความแตกต่างได้ทุกครั้งที่มีโอกาสเสมอตอนนี้ผมมีความสุขมากและผมต้องทำงานหนักต่อไปเพื่อคว้าโอกาสให้มากขึ้นในอนาคตผมเล่นให้กับสโมสรชั้นนำนี่อาจจะเป็นหนึ่งใน3สโมสรชั้นนำของโลกก็ได้ลิเวอร์พูลนี่แหละแน่นอนว่าพวกเขาจะซื้อผู้เล่นระดับท็อปเข้ามาและนั่นจะทำให้การแข่งขันมันสูงขึ้นอย่างมากและหากว่าผมไม่ต้องการการแข่งขันผมก็คงจะย้ายไปทีมอื่นแล้วแต่ผมต้องการการแข่งขันผมอยากเล่นที่นี่และผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้ว การแข่งขันจะช่วยให้คุณกลายเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้น โค้ชให้โอกาสผมใน 4 เกมแรก และผมคิดว่าผมแสดงให้เห็นแล้วว่าผมสามารถช่วยทีมได้จริงๆ เคียซ่ากับความรู้สึกที่ไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทีมด้วย แน่นอนว่าผมค่อนข้างที่จะเสียใจเลยนะ ที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมในแชมเปี้ยนลีก เพราะการได้ลงเล่นในนั้นเป็นความฝันของผู้เล่นทุกคน แต่ผมเพิ่งบอกโค้ชไปว่า โอเคไม่มีปัญหาผมจะทำงานหนักต่อไป และจะคว้าโอกาสในการแข่งขันคาราบาวคัพและพรีเมียร์ลีก ผมเป็นนักเตะอาชีพผมเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลและการได้ทำเช่นนั้นมันก็วิเศษมากแล้ว และผมมีความสุข และต้องเดินหน้าต่อไปบนเส้นทางนี้นะครับ และด้วยความมุ่งมั่นอย่างตั้งใจและด้วยความพยายามอย่างสุดกำลัง ตอนนี้เคียซ่ากำลังจะได้รับโอกาสให้เข้าร่วมกับทีมลิเวอร์พูลเพื่อไปลุย UCL แล้ว หลังจากที่โจวานนี่เลโอนี่ดาวรุ่งวัย 18 ปีได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดหรือ ACL และอาจทำให้เขาต้องพักนานกว่า 6-9 เดือน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ